สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม Garena Free Fire ครับ วันนี้จะพามาดูชุดใหม่ครับ ก็ไม่ใช่ใหม่หรอกครับ แต่มันมาหลายวันแล้วครับ แต่เพิ่งพามาดูครับ นี่ครับก็เป็นเอฟเฟกต์ตอนเปิดตัวครับ ถ้าอยู่ไม่พา
ตอนเนี้ยคือเข้าใจแล้วมันเป็นแนวนอนใช่ไหมเป็นแนวนอนมันจะต้องมีตัวเนี้ยหนึ่งตัวแล้วก็มีปีกแล้วก็มีปืนเนี่ยสามอันเนี้ยแม่ว่าริมนี้อาจจะเป็น
มา
เอาปีกไหมริม
เอ้ย แล้วแต่เลย
ไหน
ริมนี้เปล่าหรือริมนี้สอง
เอาเลยเอาเลย
ผมว่าต้องสองริมนี้แหละลองริมนี้ดิ เฮ้ยไอชุด
โอ้ ยยา
แล้วตอนนี้ครับเราเข้าไปแอคกันครับโอเค ผมจะให้ดูตัว
Don't underestimate me.
รอบครับ โอเคตัวรอบก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับตัว
Don't underestimate me.
ข้างหน้าปีกแล้วก็จะประมาณ
Don't underestimate me.
มันดูแปลกๆไว้หน่อยนะครับ ชุดนี้ มีแค่เหมือนนางพยาบาลผู้โดยสารนะ
Don't underestimate me.
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปแอคในโซน Free Fire ใช่
Don't underestimate me.
ผมบอกว่าไปสุ่มยิมแป๊บขอว่าแป๊บ โอเคครับตอนนี้หาห้องเล่นได้ครับ แพทก็ยังเห็นชุดเนี่ยคิดดูร้านนั่งวันลังโชว์ไปหนึ่งทีครับ ชุดเอ้ยเดี๋ยวเราใส่ นั่งนอนนี่นั่งวันลังไปหนึ่งที นี่เต้นท่าเตียงกาเต้นท่าเตียงกา นี่เต้นท่าทำเข้าไปอีกแล้วก็เต้นอะไรบ้างหน้าเดิมได้ไงแล้วก็ท่าคอหักกับสลบแบบหนึ่ง นี่เขาจะบอกแล้วก็ไป เก้าเนี่ย ถึง 1,500 เมตร 1,800 เมตรจะพูดดูนะครับ เออครับ แล้วก็เหมือนเดิม ครับกีที่บอลเล่น ใช่ บอล ขี่ที่บอลละ เดี๋ยวไม่ใจ นี่ ผมไม่อยากขี่บอล ผมไม่ขี้เกียจโว้ย มันอยู่ยากมากโอ้โหมีคนนั่งพลังที่ ก็เด็กชน ไปมาก็ไม่หัวเลย ตาลายครับตาลายตาลายมากๆด้วยครับ ใช่ครับผมตาลายครับ ไม่ชอบหรือเปล่า